สวัสดีครับ ผมกับช่องลุงตู่ Channel นะครับ อีกแล้วครับ เชฟกระทะเหล็กอีกแล้ว <laughs> วันนี้รอบค่ำนะครับ รอบค่ำวันนี้มีอะไรครับ เอาไก่มาปล่อยหรือไงครับ
ครับปล่อยไก่ครับ
ปล่อยไก่นะครับ ปล่อยไก่ จะมาจากไหนครับ
ชกเข้ามาครับ
จก
เดี๋ยวเจ้าของเขาจะตามมาเห็น
<laughs> อะไรนะอะไรเนี่ย
เดี๋ยวเจ้าของเขาไม่เห็นนะลูก
นี่ครับไก่ชกเขานะครับเดี๋ยวข้างน้ำก่อนเด้อ รีบทำรีบ
เขาว่าไก่บ้านอร่อยไก่บ้านเพื่อนอร่อยกว่าครับผม
ครับวันนี้มีเมนูนะครับ เดี๋ยวติดตามช็อต ต่อไปนะครับ ว่าจะเป็นเมนูอะไรนะครับ ไก่ชกครับ ไก่ชก
เพื่อนมาเราดีใจเพื่อนกลับไปใครล้างจาน บ้านใครบ้านมันนะจ๊ะ เมื่อกลางวันไปบ้านฉันฉันก็ล้างเอง เวรกรรมตามสนองนะครับ นี่ครับไก่นอนเฝ้า
ทำเองตลอดครับ เพื่อนมาเราดีใจครับเพื่อนกลับไปใครล้างจานเราที่นี่
เงินดิ ทนเอาดิ เอาหนังเสื้อที่ไหนมาถอนขนต่อ
ทำจนหมอดำมัดไม่เคยช่วยคัด
โอ้หมอใครหมอมันเนาะ
ดูเอาเด้อพี่น้องเมนูต่อไปนี่แกว่าใครล้างอีกนี่
บ้านใครบ้านมันยังวะ
เสร็จจากนี้แกว่าใครล้างเอ้า รอเด้อนี่รอดูเด้อนี่มีเมนูอะไรให้เห็นอีกนี่
เมื่อกลางวันนี่ก็ไปกินบ้านผมจานกองพเนินเทินทึกเลยครับ
เอาไปเดี๋ยวไปดูติดตามต่อมีเมนูอะไร
โอเคครับ เหมือนกันเนี่ยไหนตัวนี้เจ้าของเมนู ทำไปบนไปเถอะ
เออ มีหมูดีก็งี้แหละครับ ทำเองทุกอย่าง
บ้านใครบ้านมันนึกว่า
สรรหาได้ของกินแต่ไม่เคยทำ
ของอย่างนี้
ใครมีหมูก็เลือกครบหน่อยเด้อ โอ้ มีหมูดี ชวนทำไก่ทำหนุนทำนี่เด้อแต่ไม่เคยทำสักทีหรอกครับ ดูเอาเด้อนี่ใครมีหมูดูเอาเด้อ เอา หิวสรรหาหิวเดี๋ยวกูต้มไก่เดี๋ยวกูเอาไก่มาให้กิน
เดี๋ยวกูนั่งดูก็ได้
ดูมันเถอะ ทำไมจักอย่าง
ทำไปอย่าบ่น
เอาอยากกินนักอยากกินนัก
ทำไปอย่าบ่น บ้านไปบ้านกูมากลางวันกูทำให้กินเนาะ
มึงเนี่ยหิวหิวหิวไปกี่โมงนู่นอะไร
กูว่าเลย
ป้า
มัวแต่ทำคอนเทนต์กูว่าได้กินเที่ยงคืนนี่นะ ชาวบ้านชาวช่องเขาได้กินนะพอดี
มึงเคยช่วยกูไปนี่นะมึงทำนู่นนี่นะนี่นะกูไปบ้านมึงกูยังทำทุกอย่างเนี่ย หิวนักเอ้ามึงกินมึงแดกมึงไม่กินปีศาจให้หมาให้หลงกูเลยมึง
เดี๋ยวกูห่อไปเลย กับข้าวมากลางวันมึงยังห่อมาบ้านมึงเนาะ
มึง กินไหม
เออปูนพังหมดซะมึง
อยากกินดีนักเอ้า
เดี๋ยวทำไป
คิดว่าจะมาทำให้กูกินลำบากกูอีก
บ้านใครบ้านมันเนาะ
บ่ต้องทำดีหลายหรอกแค่หนึ่งกินได้แล้ว
ได้ใส่พริกแกงได้นี่ ใส่แกงคือห่อตามผลเลย
เนี่ยเราทำเป็นทุกอย่างนะเว้ยให้แต่กูทำ
ใส่ไป
ทำเป็นทุกอย่างแต่ไม่ทำ มันหึดหลายดูเอาเด้อใครมีหมูเลือกเอาเด้อ ใครมีหมูมีพวกเลือกเอาเด้อ
มีพริกดิบอยู่เนี่ยได้ใส่พริกดิบไปได้
เลือกเอาเด้อเลือกกบเอา
ไม่ได้ส่วนไม่ได้เผ็ด
โอ้ไม่ต้องแดก
ใจเย็นใจเย็น
วาง
พอกูไปเอาเครื่องปรุงมาบ้านกู
ดูเอาครับ
แอบนิ
ถ้าไม่บนก็ไม่ทำเด้
นทากูไม่ใช่กูไปซื้อนู่นซื้อนี่
นั่งตึกมึกเด้เนี่ย
นั่งก็ไหนกูไปซื้อของมาอย่างงี้นี่
นี่ พอเองถอนขยึกถอนกันมือปวดมือเกิน
มึงอย่าง
มาลน
ครัวกูเช็ดให้ทำความสะอาดให้เนี่ยมึงดูดูเป็นเมือกเมื่อกี้นี่
ดูเอา
ใครมาจะอายเขาเลย
ดูเอาเรือขบเอาเด้อใครมีหมูมีพวก
โอ้
นั่นนั่นด้วย
หอมเลย
มาเด้อพี่แม่พี่น้องเดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จเด้อจะทำเมนูอะไรกัน
ขนไก่ ขนไก่แล้วขนกูว่ามันกินออกเลย
ใครจะมาก็มาเด้อนี่
ด้วยน้อง
บ้านลุงตู่แล้วลุงตู่ Channel นี่แหละนี่
ลุงตู่อยู่ไหน
สรรหาแต่ของกินเด้อคนนี้
อ๋อ
ไปดูเด้อมันจะมีเมนูอะไรมาทำให้กิน
อยู่ภูเก็ตมามันไม่มีของกินนี่เนาะ
ดูจักบัลเลาะเนาะพอกูโมโหนี่
อ้าว มันใจจะทุกข์กันเนาะ
แม่พอจะขั้นตอนสุดท้ายบัลเลาะดิเอาไก่มา
อยู่ไหนล่ะ
ไม่มองนะ จักบัลเลาะดูจักนั่นนี่เนี่ยดูซะดูเอา
เนี่ยพัดพริกไว้นี่
หายากอยู่หมูแบบนี้ หมูอะไรก็ได้กินมัด
กูหนีทำไม มึงแห่กูมาแล้ว
มาเด้อ FC ใครอยากมากิน วันหลังมีอะไรก็ถือมาเด้อ เดี๋ยวให้หมูทำให้กิน รู้ละทำเดี๋ยวบเลาะเดี๋ยว ว่าไม่ได้กิน
หาเสียงเศร้าแล้ว เดี๋ยวจะน้ำ
เอาใส่ได้ที่นี่
กะเพราไม่เด็ดเลย
ใส่ใจก็พอ
ใส่รสดียัง
เดี๋ยวกำลังทำน้ำปรุง
ไหนที่กำลังหอมเลยเฮ้ย มาเด้อมาเด้อ FC ฝากกดติดตามดาวเดี๋ยวมีเมนูอะไรทำให้ดูนี่
กะเพรายังไม่เด็ดเลย
เอาเดี๋ยวหลุดใส่เลย มันบานนี่แหละเองมันบานเนาะเชฟมันบานเนาะ กลัวไม่ได้กินเด้อ FC นะ ดูอ่ะ น่ะน่ะน่ะ
ถ้าไปเรื่อยอย่าบวช มึงจะขอทำไม
<laughs> ยิงเกาะดังยิงอร่อยเขาบอก เออเอา เขาบอกยิงเกาะดังยิงอร่อย โอ้ใครไม่มาก็
หอมกบเลย หอมกบหอมไก่
หอมไก่หอมไก่ ดูเด้อ ใครไม่มาจะเสียใจ งานตัวนี้ยังทันเด้อ
เอาเลย เอ็งกินเสร็จก่อนค่อยพูด
FC ใครจะอยากให้ทำให้กินก็เอาไก่มาเด้อวันหลังนะ
ไก่บ้านอร่อยนะไก่บ้านเพื่อนอร่อยกว่า
ไก่บ้าน จักเอามาแต่ไหนดอกอุ่มมาอย่างดีก็เติดมาตลอดทาง
เหลี่ยหายข้างทางก็จะจับได้
คิดว่าจะทำให้กิน แหมลำตั้งแต่ถอนขน ลวกอย่างเดียวก็ใส่กะเพรา
ลนไฟนะ
เออบนไฟดาว
ไอ้กะเพราเนี่ยใส่น้ำปรุงเลยนี่ เอายังพอแล้ว
เอาเด้อพอละเด้อ เดี๋ยวไปดูกันเซ็ตจะเป็นยังไง